เฟิร์สมันอยู่นี่เฟิร์สมึงมานั่งทำอะไรตรงนี้เนี่ย
นั่งที่อะไรกูโดนจับ
เฮ้ย
พี่ผมโดนอีกแล้วพี่
ยิงมันดิ กระโดดมึงจะเอาตัวละครนั่นแหละเทพ
ใช่ครับตัวนี้แหละถือปืนได้ด้วยไง
จริงเหรอ ไปเลยแยกย้ายกันหาเดี๋ยวกูเดินตามเพื่อน
สรุปแยกย้ายหรือยังไง
<laughs> ก็มึงแยกไปอีกคนหนึ่งเดี๋ยวกูเดินตามอีกคนหนึ่งไง อันนี้แหละแยกย้าย เพื่อน กูได้ลูกปืนว่ะ
ผมเจอเข็มฉีดยาวะพี่
เก็บไว้เก็บไว้ฆ่าตัวตาย
เก็บเก็บไว้ฆ่าตัวตาย มึงไม่คิดว่าให้กูเก็บไว้แบบช่วยอะไรอย่างนี้เหรอ มากูมีลูกปืนแล้วกูกล้าแล้วผีก็ผีเถอะ
เยอะ มาดิมีเหมือนกันลูกปืนยี่สิบลูกเนี่ย
ฮะยี่สิบลูกกันเหรอ
เออ
บ้าโบ กูมีแค่นัดเดียวเอง
เมื่อกี้ทับมึงมามึงยอมเลย
เออมันเกทับกูว่ะ กูมีนัดหนึ่งมันมียี่สิบ
นี่ได้อีก
กูลงไปชั้นล่างดีกว่าไอ้เหี้ย
ไอ้เฟิร์สเดี๋ยว
นี่กระสุนปืนอยู่นี่อีกเยอะ นี่ นี่
ตรงนี้ก็เป็นเออ
คลังเลย
เทพกูเก็บไปไหนกูเก็บด้วยเทพ ไปไหน
เออ อยู่ข้างหลังพี่อะห้องข้างหลังพี่เลย
มึงไม่ได้อยู่กับกู เทพถ้ามึงเจอผีมึงมึงยัดเลยนะ <laughs> มึงยัดเลยนะ กูมีแค่นัดเดียวนี่กูจะเก็บไว้ฆ่าตัวตาย
อืม ผมมีอยู่สามนัด
เอ้าแล้วไหนมึงว่ามียี่สิบ
<laughs>
ป่าเอ้ยไปข้างบนเถอะ
อันนี้ห้องนี้พี่มาอย่างตรงนี้
ยังยัง
เอานี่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 พี่กระสุนปืนอยู่ตรงนี้
ไหนไหน
นี่นี่
อ๋อโอเคได้สองนัด เพื่อนมึงมียังเพื่อน
มีมันดูไงมีกี่ลูก
ก็ดูตรงช่องปืน
ดูตรงรูปปืนเลย
เพื่อนทำไมมึงกล้าไปคนเดียววะ บ้าเหรอมึงเล่นเกมนี้มึงไปคนเดียวเนี่ย
นี่พี่พี่พยามีพยาบาลอย่างนี้
มีแล้วมึงมียัง
ตามหามันสิไอ้สัตว์กูหลงทาง
<laughs> อันนี้ไปหาทางกลับไม่เจอไหม
<laughs> จริงๆจริงๆแล้วมันไม่ได้อยากไปคนเดียว
นี่กระสุนปืนอีก อ่ะพี่พยามาคนละสามนัดอ่ะ
โอเคเอาสวย อุ่นใจแล้ว
ยิงพีนะอย่ายิงตัวเองนะอย่ายิงผมด้วยนะ
<laughs> มันยิงมันยิงเพื่อนได้ด้วยเหรอ
เนี่ยอย่าถามอย่างงี้สิ
ฮะ <laughs> ก็ถ้ายิงเพื่อนได้ก็จะลองเทสดู
พี่มาดูห้องโรงละครนี่สิ
ไปกูไปด้วยกูไปด้วย
ถ้าเสียงดนตรีไทยขึ้นมานี่วิ่งหนีอย่างเดียวเลยนะ
<laughs> มึงอย่ามาลำโชว์กูก็พออ่ะ
<laughs>
กูเกลียดมากเลยอ่ะเวลาไปแบบ
ปิดซาวเกมเลย
แถวหน้าตศิลป์แม่งชอบแบบมีเสียงอะไรอย่างเงี้ย
เออ หนีกระเจิง
ปิดซาว
โอ้ย
เลยนะพี่เห็นแสงอะไรตรงนั้นไหมมันมีของอ่ะ
ไหน
เนี่ยเนี่ยคุณเนี่ยมันเป็นหลอดยาเนี่ยมาเก็บ
แต่กูไม่เห็นแสงเลย เสียงอะไร
เฮ้ยผมได้แล้วพี่
ได้อะไร
ไอ้
เออว่า
วี เอส เนี่ยเป็นเทปเป็นเทป
เทปเทปเทป
อันนี้มันบอกให้เรา
ไปใส่นี่พี่ได้ยายังเนี่ยไอ้เข็มฉีดยาเนี่ย
อ่ะได้ได้เลย
Bedroom
มันให้เราเอาไปใส่ที่เบดรูมอ่ะเทพ
หาห้อง
อย่าบอกใส่ปุ๊บปีศาจโผล่มากูไม่ใส่นะงี้นี่
<laughs> แล้วเราจะอยู่ในนี้เหรอกูถามหน่อยเถอะแต่ที่แน่ในนี้ไม่มีเครื่องเสียงหรอกเทพกูว่ามันน่าจะเป็นอันนี้มันห้องน้ำ
อืมห้องน้ำมันบัตรูม
กูรู้แล้วว่ากูว่า
แต่อันนี้มันบอกว่าอะไร
เทพกูว่า
เบดรูมมือห้องนอนอ่ะ อันนี้ห้องเก็บของเฮ้ย เฮ้ย
ไม่ได้อะไรอ่ะ
ตุ๊กตา
กูดูอุ้ยไม่เอาตุ๊กตาคำสาป
ข้างล่างหรือเปล่าเพื่อน
นะ
มันมีข้างล่างข้างล่างมีห้อง fantasy room นะ
นี่ได้กระสุนอีกนัด
เราไปรวมมันก่อนไหมอ่ะ
ไปพี่พี่พยาลงมาทางนี้ดิ
ทางไหนไป
นี่นี่
ทางที่เรา
มันจะรู้ได้ แล้วมันจะดูยังไงว่าเป็นห้อง bedroom อยู่ตรงไหนวะ
นั่นแหละมัน
โอ้โหแม่งน่ากลัวว่ะ
เนื้อหามัน หามันมันเหมือนกันหมดเลยมาเถอะเทพเดี๋ยวกูพามา
นี่พี่มาเก็บตุ๊กตาคำสาปเป็นเพื่อนหน่อย
อ่ะเก็บแล้ว
ดอน
อุ้ยสัตว์ตกใจหมดขามึงเอ้ยกูเกือบลั่นแล้วไหมล่ะไอ้เฟิร์ส เดินมาไม่พูดไม่เสียง
นี่พี่เฟิร์สมาเก็บเทปตรงนี้หน่อยพี่เฟิร์สนี่
ว่า
ไม่ได้เสียงหัวใจเต้นอะ
โน่นี่ไง
ไหนเออนี่ไงเฟิร์สอยู่นี่เฟิร์สอยู่นี่เพื่อนเปิดดิมึงอยู่ไหนแล้ว
นี่
I have repeatedly asked myself, what have I
เนี่ย
เออ
done to deserve a woman who does not obey her husband?
มันให้เรา Open Bridge Fantasy
She was in pain.
Room Door มันให้เราไปเปิดประตู
I'm recording these videos to
ที่ห้องแฟนตาซีอ่ะ
อ๋ออยู่ชั้นล่างชั้นล่างกู
show how
ชั้นล่างเหรอ
ไปไปไป
กูหา
disrespectful my wife is to
ไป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 
เออตามเฟิร์สไปเฟิร์ส
me,
เฟิร์สว่าเห็นอยู่เมื่อกี้
because at some points I cannot
ไปนำดิ
ห้องแฟนตาซี
prevent her sudden impulsive
มึงมั่นใจนะว่ามันแฟนตาซีจริงอ่ะ
มันลงไป
behavior.
อู้แม่งน่ากลัวพี่ห้องนี้ว่ะนำดิ
เจอแล้วไอ้พญาอันที่เราเก็บไม่ได้ไงเพื่อน
ใช่ไหม เออใช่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 อันที่เราเก็บไว้ในเทพเฮ้ย
เออ
อะไรอะ อะไรอะ
มันเป็นห้องทรมานว่ะพี่
ไม่แล้วเมื่อกี้เสียงอะไร
โอ้คน
มันเป็นเสียง
ดูคนกูลุก
คนกูก็โลกไอ้สัตว์เทพเดี๋ยวมึงอยู่กับที่ก่อนดิ
ใช่ นี่ไงบูชายันนี่ เอาหนังสือมาใส่ตรงนี้พี่
พยายามเหรอ อ้า
ไอ้เชี่ย
ไอ้เหี้ย
เฮ้ยพี่พยาหายไปไหน
เทพกูตาย กูตายเหรอ
ไอ้สัตว์
ชุบกูหน่อยชุบกูหน่อย
ขนหัวลุกเลย
โอ้ยขนลุกกูเอ้ยกูไม่น่ามาเล่นเกมนี้เลย เออ
เออ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกูต้องใช้ยา
ฉีดยาไหม
ใช้ยาก่อน กระสุนปืนเยอะแยะกูแม่งไม่ได้ยิงเลยเหี้ย
นี่นี่ห้องนี้มา
มึงรู้ได้ไงว่าผีมันจับขาวะ
ก็มันจับเลยมันให้เห็นเลย
ใช่มันจับแล้วเห็นมันต้องรีบคลิกซ้ายอ่ะ
นี่ วางตู้ตาไปแล้วผีจะโผล่มาอีกรอบ
เอ้า วางไม่ได้แล้วอะ กูไม่มีเหรอ
พี่วางไปแล้วหรือเปล่า
สองทับสี่
นะ นะ
อะไร
เสียงมาแล้ว
เอ้ย
มาดิกูยิงนะเว้ย
กูยิงด้วยเฮ้ยยิงมัน
นี่
เออเละ
ร่วงไงชาติ
อย่านะมึง
เอ้
มัน
รู้จักเทพป่ะไอ้สัตว์
มันมัน
ไอ้ที่กูยิงเนี่ยกูตกใจ
อะไร
ใช่กูก็ตกใจกูก็ลั่นเหมือนกัน
อะไรตัวเดียวไม่คุยยังวะ
เทปเทป
เฮ้ย
อะไรกัน
ไอ้ตัวนี้ตัวใหญ่พี่
เราไปทางไหน
ตัวนี้ตัวใหญ่เลย
วิ่งก่อนไหม
สองพี่ถอยหลัง
ไปอยู่
เดินถอยอย่างงี้
โอ้
กูเด้งรอเหมือนกัน
สู้อยู่ตรงไหนมันตามกู
แล้วมึงอยู่ไหนเลยเฟิร์ส
อยู่ชั้นล่างเลยพี่พี่พี่เฟิร์สแม่งโดนตรีมาแล้ว
เชี่ยโอ้
เฮ้ยอย่างนี้โผล่อะอย่างนี้โผล่อะพี่
เกิดอะไรขึ้น ใครโผล่ใครโผล่มึงมา
มาแน่นอนมาแน่นอนพี่
กูเลงกูเลงกูเลงขวาเทพกูเลงขวา
จอผมกระพริบเฮ้ย นั่นไงสีขาวๆไปหาเร็ว
อันนั้นอะไรอ่ะ ไอ้เฟิร์สเหรอ
พี่มองเห็นปะ
เห็นเห็น
กูโดน กูโดนจับ
ไปไปไปช่วยพี่เฟิร์สไปช่วยพี่เฟิร์ส
ไปช่วยไปช่วยใช่ไหม
กูโดนจับ
แม่งอีกห้องวะพี่
ไอ้ชัด มึงพากูมาอีกห้องหนึ่งเฉย
นี่นี่ห้องนี้แหละ
กูอยู่ตรงบันได
อ๋อเฮ้ยเทพ
เฮ้ยยิงยิง
ยิงแล้วยิงอ้าวนั่นแหละ ตื่นตื่นตื่น
ตื่นพี่
ช่วยเฟิร์สก่อน
เดี๋ยวก็เริ่มแบบคืน
อีผมหน่อยพี่
เอ้ากูอีแล้ว
พี่มาฮิวผมก่อน
กูอีเลย โทษโทษโทษ
โอ้
มาตามผู้พันมาปุ๊กเฟิร์สอยู่นี่เฟิร์สมึงมานั่งทำอะไรตรงนี้เนี่ย
นี่อะไรกูโดนจับ
เฮ้ย
พี่ผมโดนอีกแล้วพี่
ยิงมันดิ มาจากไหนมันอยู่ข้างบนแน่เลย
ใช่ใช่ไปเราเรียบเฮ้ย
เฮ้ยข้างหน้ายิงยิงมัน
ไอ้เชี่ย
เอ้า
มึงยิงไอ้พยาน
กูยิงมันแล้ว
โอ้
ไอ้ ไอ้
เต็มเต็มหัวผมอ่ะพี่ดูเลือดผมดิ
เทพมึงยิง ไอ้พญามึงยิงไอ้เทพไอ้วี
ไอ้กูยิงมัน กูไม่ได้ยิงไอ้
ไม่โดนผมเต็มเต็มเลยผมอุตส่าห์หิวเลือดมาจนเต็มนี้อ่ะ
ไอ้โห
อือ รีบเลยรีบหาเลย
หาเลยกูเหลือกระสุนแค่ไม่กี่นัด
กระสุนมันรีพี่กระสุนมันรี
ถึงไหนกันแล้วเนี่ย
ไงวะกูเจอแบตด้วย
เอาทางตันวะ
ของมัน drop เรื่อยๆเหรอวะ
เอาไปว่า เอาไปว่าแยกกันหาไป
ใช่มัน drop เรื่อยๆมันเกิดขึ้นมันเกิดที่เดิม
แยกกันหาแยกกันหา
กูโดนจับอีกแล้ว
เออ ยิงอะไร ยิงอะไร
แล้วใครยิงผม
ยิงอะไร
ปืนกูลั่น
ล่อผมหมดแม็กเลย
เฮ้ย
ปืนกูลั่นไหนเทพโทษโทษ
โอ้วิ่งอยู่ดีๆโดนแบบร่วงเลยอ่ะ
ปืนกูลั่นปืนกูลั่น
หันมาเจอผมแล้วตกใจอ่ะล่อเต็มแม็กเลยอ่ะคิดดูอ่ะโอ้
ปืนกูหาลั่นหมดเลยทีเดียว
เฮ้ยเดี๋ยว เพราะอะไรโอ้ยให้กูพักบ้างไอ้เหี้ยไอ้
อยู่ข้างล่างแน่เลย
ไอ้ฟัก มาแต่เสียง
ไม่ไกลก็ไกลโดนนะมาข้างหลังพี่
เฮ้ยหลังมือหลังมือมาแล้วยิงยิงยิงี
น่ตายมึงตายตายตาย
ยิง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 เออยิงยิง
ยิง
ยิงยิงดิ
ยิง
ยิงยิงเออ
พี่กระสุนหมดว่ะ
เฮ้ยมันเอามันเอาใครไปมันเอาไอ้เฟิร์สไปแล้วไอ้เทพ เทพมันเอาไอ้เฟิร์สไปแล้ว
ใช่แต่กระสุนผมหมดแล้วพี่
เวยเลย หาร้านเฮ้ยไม่ใช่หาร้าน หาห้องสมุด
พี่ผีมาหาผมอ่ะพี่
ไหนวะ ไหน เออมึงมา กระสุนกูหมดแล้ว โอ้ยังไม่เจออะไรเลยอ่ะ เจอแต่ยาว
สมุดนี่อยู่ไหนวะ
เฮ้ย มันมาหากูแล้ว แม่งเอ้ยโอ้ยเยอะกูเลยสัส เฮ้ยมันเอากูไป โอ้โหมันขังกูไว้ เอ้า
อยู่กูมานี่มานี่กูพาขึ้นไป
เปิด โอเค
เฮ้ย
ไม่ไม่ไปห้องแฟนตาซีพี่มันให้ไปห้องแฟนตาซี
ก็อยู่ห้องแฟนตาซีเนี่ย
อันนี้คือห้องแฟนตาซีเหรอ
ใช่ใช่
อะไรทำให้มึงบ่งบอกว่านี่คือห้องแฟนตาซีปะ
โอ้ยมึงมีมีมึงมาดูป้ายเพื่อน
ไหน
นี่นี่นี่มาดูประตู
เออว่ะ
พี่ออกมารับผมหน่อย
ใช่เทพ เทพ
มึงอยู่ตรงไหนแหละ
นี่คือห้องแฟนตาซีปะ
พญาพญาอยู่นี่แหละเดี๋ยวกูไปหามันเองเดี๋ยวไปรับมันเอง
อะไร เหรอให้กูอยู่คนเดียวเนี่ยนะ แม่งเอ้ย
นี่ไงเจอไฟแล้วอ่ะไป
มามา ไปไปเข้าไป
แต่ทำไมตากูมัวมัววะ
ใช่
ใช่
สงสัยเราง่วง
เหรอเราเราต้องควรนอนใช่ไหมไม่ควรมาเล่นเกมแบบนี้ตอนกลางคืน
นี่ไงมันบอกว่า Plan Bird Personal Item on Fantasy Tab
Fantasy table
อ้าว Table เออโต๊ะโต๊ะ
โต๊ะนี่โต๊ะอยู่นี่นี่โต๊ะอยู่นี่
ไหน
นี่โต๊ะนี่ เออ
ครบ
กูอยู่มุมไว้ก่อนดีกว่า
ไฟวิชาแท็บ
ไอเทปนั่นอีกแล้วเหรอ
พี่แพรวิ่งไปเอาไป
มึงให้กูวิ่งไปเอา
เออ
มึงพูดเป็นเล่น
เดี๋ยวเดี๋ยวรอแบตผมรีก่อนเดี๋ยวผมใส่เลือด วิ่งไป
มึงดูเลือดกูด้วยก่อนที่มึงจะให้กูไปเนี่ย
มาผมมีกระสุนสิบนัด มาพี่ไปกับผมใครก็ได้พี่เฟิร์สไหม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกูเปลี่ยนกูเปลี่ยนแบบก่อนเดี๋ยวกูไปเองเดี๋ยวกูไปด้วย มันมาเทปมันมาเอ้ย
โอ้ยิงแม่งก่อนเลยอะ
ขู่ไว้ก่อนขู่ไว้ก่อนไหนอะ ไอ้เฟิร์สมึงชิดมุมเลยนะมึงอะ
อย่าหัน
ไอ้เวร
<chuckles>
แม่งชิดมุมเลย
พยายามมึงรออยู่นี่นะ
ไหนทางออกวะ
นี่ทางออกทางนี้พี่
ข้างล่างมันก็มี
เลี้ยวซ้ายไป เลี้ยวซ้ายไปเออนี่แหละมันจะมีอยู่
มันจะมีแต่โอ้ยเหี้ยแม่งเฮ้ย ถ้ามึงไม่สปอนนะกูก็ไม่กลัวหรอกไอ้เวร
ให้ยิงไหม ตกใจสัส
จับขากูอยู่อ่ะ
ไม่ไม่เทปเทปมันวางอยู่ตรงทางเดินอ่ะมันเก็บ
ใช่
ใช่
ไม่ได้
ผมว่ามันอยู่ข้างบนนะ ว่าผมอยู่ข้างบนเนี่ยผมวิ่งหาผมเจออยู่
มันไม่ได้อยู่ข้างบน เดี๋ยวคือเราไม่มีอะไรป้องกันตัวเดี๋ยวกูกินยาแป๊บนึงกูจะตาย โดนผีตบอีกทีเดียวห้องแล้วนะ
เจอแล้ว ไปไป
โอ้
ไป ไปมา
กัดขากูอะไป
เอา
ไอ้เฟิร์ส
ไม่โดนจับกัน
ไอ้เฟิร์ส โดนโอ้ยเฮ้ย ไอ้เพื่อนเอากูขึ้นหน่อย มันสปอร์ตตรงหน้ากูเลย โอ้
มียาไหมมียาไหม
มีกูต้องคานเอาเนี่ย
อ่าเดี๋ยวผมให้เดี๋ยวผมให้
มันให้ได้ด้วยเหรอ
กีบให้ไง
เออว่ะ thank you
เอาอะไรเก็บยา
กูกูคิดอะไรไม่ออกอะตอนเนี้ย
ตายมันเหี้ย ไอ้เทพเทพมามาตามกูมาเทพ
ไปไป
กู กูมีหน้าที่เดินตามพวกมึงอะ เออนั่นแหละ
เนี่ยตามกูมามึงจะไปไหนโอ้
เออกูเดินตามมึงอยู่เฟิร์ส
ไปรอให้พี่นำไง
มั่นใจนะว่าเบสรูมมาทางเนี้ย
ไม่ไม่เบสรูมกูไม่รู้จักแต่กูพามาที่แรกไง
เอ้า
อันนี้อันนี้มาที่แรกใช่ไหม
ใช่
อันนี้คือที่แรกเราเหรอ
ที่แรกที่แรกต้องต้องขึ้นบันไดมา
มัน
เรื่องข้างบนใช่ไหม
ขึ้นบันไดมานี่ ขึ้นมานี่ขึ้นมานี่
เฮ้ยมีคนวิ่งตามมึง
ไอ้วิ่งตามมึงไอ้เทพ
เอามันทีมัน เออไอพวกนี้ยังไม่เท่าไหร่หรอก
เออผีกำแพงเป็นไงล่ะผีกำแพง <chuckles>
<laughs>
ไอ้สัส
เออ สวยเพื่อน
ทำไมมันไม่ drop ของวะ
ใช่มันไม่ดบ
เอาสิผมวิ่งเก็บข้างหน้านี่
ไม่หมายถึงผี
กูหมายถึงผี พญากูมีเสียงตามตัวกูอะพญา
ใช่กูก็มี
ไหวครับ
มันวิ่งมาถ้ามันวิ่งมากูยิงแม่งเลยเอา
นี่กระสุนตรงนี้นี่
มามึงมา
มาเก็บทานไฟฉาย เดี๋ยวพี่
มาเลยอะไร
มาเก็บกระสุนนี่
เฮ้ยกูขอเออกูมีเอ้กูมีหน่อย ไป เฮ้ย
ไม่ใช่ไม่ใช่ห้องนอนห้องนอนอยู่ไหน
เสียงมันชัดมากเพื่อน
เอา
ไหนอะ หลังมึงหลังมึงเฮ้ยมันเอาไอ้เพื่อนไปแล้ว เออยิงอีกยิงอีกเพื่อนช่วยกูด้วยช่วยกูด้วยมันวิ่งตามกูอยู่เออนั่นแหละเพื่อนเอาอีก เออ เออนั่นแหละเออมันจะตายไหมวันนี้ หมดหมดโลกวิ่งหมดโลกก็วิ่งเพื่อน
มึงสิ
มันตามไหมอะ กูเพื่อนมันตาม ตายแล้ว ไม่ไม่ไม่
ไอ้เจี้ยห้องนอนอยู่ไหนวะ
โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวกูเราวิ่งตามมึงเพื่อนเพื่อนมันเอามึงไปอยู่กูวิ่งตามมันอยู่ มันไปไหนแล้ววะ
ให้ให้เทพไปหาห้องนอนไป <chuckles> คุณโดนจับเรียบร้อย <chuckles>
ไม่ต้องห่วงเพื่อนกูวิ่งตามมันมา
ไอสัตว์มาอีกแล้วมึง ขยันมาเหลือเกิน
เทพเทพ
มามาจนกูเริ่มไม่กลัวแล้ว <laughs> จนกูเริ่มรำคาญแล้ว
นี่นี่ข้างหลังพี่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 มุกไอพี่พี่พี่เปีย
กู กูเอง
เรียกร้อนหมดแล้ว
ใครมันร้อง เออ ไปห้องนั้นดีกว่าข้างหน้าจะเฟิร์ส
วิ่งไปหาใครแล้วผีตัวใหญ่
ได้เหรอ
ใช่
หลังมึงไงเพื่อน
อืม
มันจับมึงแล้วโว้ย
เฮ้ยมันเอากูไปแล้วเหรอ กินยาก่อนหน่อยไหมเอายาไปไหม มีไหม
มีมี
เออถ้ามีไปกินของกูเองด้วย
ไปแล้วลำลองให้ไปไหน
หาวูดูดอ
ไฟโวนดอ พี่พี่พี่อยู่ห้องนั้นแหละเดี๋ยวผมวิ่งไปหา
ไอ ไม่ไม่ใช่ไอเทพมันเป็นตุ๊กตาคำสาปอะ
อ๋อกล่องตุ๊กตาใช่ไหม
เป็นกล่องตุ๊กตาคำสาปอะ
กล่องตุ๊กตาอยู่ตรงไหนวะลืมแล้ว
เฮ้ยมึงไปไหนแล้ว
โอ้ยปืนลั่น
มึงจะไปยิงเล่นทำไม
หมดเลย
<laughs> ลูกปืนยิงไปอยู่มันลั่นซะเลย
กูตกใจกูตกใจ
ขึ้นไปข้างบนก่อนเถอะ
เดี๋ยวไปเฮ้ยกูโดนจับอีกแล้วไอ้เหี้ย
ไอ้สัตว์
ดูมึงยิงอะไร มึงยิงอะไรขนาดนั้น
หายมึง ไอ้สัตว์ยัดหน้าเจ็ดนัดไงละมึง
ตายด้วยเหรอ แล้วเราก็สบายด้วยดิเอ้า ใหญ่วะ
ไอ้ยากูโดนผี หลอกบ่อยมากเลยเพื่อน
แค่ไอ้จับขามันก็ถีมันไปก็จบแล้วเพื่อน
ไม่ใช่ครั้งแรกอีชุดดำเมื่อกี้มันมาหลอกเฉย
โอ้ ไอ้กูยิง
ตายครับ
ไอ้เทพมันยิงยับเลยว่ะ มาหาก่อนเหมือนกันไอ้เทพกูเจอแล้ว
ไป
ตอนนี้มันได้หาโอ้ยเฮ้ย
หัวกะโหลกหัวกะโหลกตรงไหนนะ หัวกะโหลกหัวกะโหลกตรงไหนวะพี่
หมด
ชั้นล่างวะ
ใช่ชั้นล่าง แต่ตอนนี้กูหมดแล้วกระสุนน่ะ เฮ้ยชิบหายแบตเตอรี่หมดจ้า กูมองอะไรไม่เห็น
มารวมพี่พี่มารวมมารวมตรงกลางเดี๋ยวผมให้แบตแบตผมมีอยู่ สองก้อน
ไม่เทพมึงคือความหวังหมู่บ้านไปหามา มึงไม่ต้องห่วงกู
ได้ไหมเนี่ย
เออเออ กระสุนบาเลย <laughs> มา มึงมา กระสุนกูบาเลยทีเนี้ย
มันมันอยู่ตรงทางเดินวางอยู่
นี่กูมาไหนแล้วเนี่ย
ต้องพากันไปไหนต่อเนี่ยไอ้เทพมึงถีบผีต้องไปไหนต่อ
ไหนวะจำไม่ได้ ผมขึ้นบันไดมาครับ ขึ้นบันไดมาห้องนอน
เฮ้ยกูเจอใครเนี่ยไอ้เทพโอ
เจอผม้ อ่ะพี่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 อา
เอาอะไร มันมาอยู่มันมาอยู่
นะ เอาฐานไป
มาละ โอเค thank you
อุ้ยผมให้ไปตั้งสองอันพี่ให้มาคืนหนึ่งอัน
เอาแล้วให้คืนไง
อ๋อไม่ต้องให้ละผมแบตเรือเต็มอยู่
เอาไปเอาไปเฮ้ยยิงมันดิไอ้เหี้ย มันเอากูไปแล้วเออนั่นแหละเออ ยิงมาอีก
กระสุนหมดพี่กระสุนผมหมดแล้ว
พูดหมด วิ่งดิ <laughs> วิ่งวิ่ง เออเฟิร์สเออ เอามันเอาไอ้เฟิร์สไป กูวิ่งตามมาก่อนกูวิ่งตามมาก่อน
ไปพี่วิ่งวิ่งหาหัวกะโหลก
เทพ มึงไปหามึงไปหาหัวกะโหลกเดี๋ยวกูวิ่งไปเอาไอ้เฟิร์สก่อน แม่งมาแล้วไปแล้วเออเอาดิเออ
ไอ้ยากูเห็นมึงค้าง
กำลังวิ่งไปชุบอยู่พี่เพีย
มองไม่เห็นใครเลย
อยากกูเห็นมึงคานไอ้สัตว์เดี๋ยวไป
เอ้า ไอ้เทพไอ้เทพโดนผีสองตัวลุมเอ้า มึงดาวเหมือนกันเหรอ
ใช่เลือดหมด
โอ้โหไอ้เฟิร์ส เฟิร์สชุบเร็ว
กดไม่ได้
กด E หรือกด F ก็ได้
อ่ะ
เออกดดีไม่ได้
โดนจับขา
เอาโดนโดนกัด
เอ้า
เอือ
แล้วมึงมานอนด้วยกันอีกโอ้โห
เฟล